สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับน้องวาคนดีคนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนานมาก จริงๆเราอัดเพลงของ เป็น reaction เพลงของ aespa กับ Red Velvet ไปนะคะ ก็คือ Beautiful Christmas แต่ว่าทีนี้ก็คือแบบ เราลืมตัดต่อ แล้วเราก็แบบรู้สึกว่ามันนานมันนานเกินไปเราก็เลยแบบอาจจะไม่ลงแต่ว่า ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เพราะว่าคือเราอะที่เราตัดสินใจไม่ลงด้วย เพราะว่าตอนช่วงท้ายอะค่ะ ตอนที่เราแบบมาสรุปอะไรอย่างเงี้ย มันจะเสียงหายไปนิดนึงหายเป็นบางช่วงเราก็เลยแบบจะลงดีไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวเราจะอาจจะเอามาลงให้นะคะ ในสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเพลงใหม่ของ NewJeans เพลงใหม่ของ NewJeans ซึ่ง NewJeans ก็เป็นวงที่เราชอบมากนะตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบคือ Y2K ยุคเก่ากลับมาใหม่ แล้วก็อะไรมันแบบมันเท่มากอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปภาพเคสข้างหลัง iPad เราให้ดูว่าเราแบบทำแบบนี้เลยแกโซนรูปแบบนี้เลยคือแบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพลงใหม่ของน้องชื่อว่าเพลง Ditto ซึ่งจะปล่อยมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัลบั้มอีกอัลบั้มหนึ่งมา เป็นอันนี้ก็จะเป็นเหมือน pre-release ป่ะอันนี้คือไม่แน่ใจจริงๆอ่ะ แล้วทีนี้ เราด้วยความที่ว่าเราต้องมา reaction นะตอนนี้เนี่ยเพลงอะปล่อยมาแล้วประมาณวันกว่าๆแหละก็คือเราอะดูสายนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มาดูกันมาดูพร้อมๆกันนะคะ เราอะแอบไปเห็นในทวิตเตอร์มาก็คือแบบคือเราโดน spoil แล้วแหละก็แบบเขาก็มีวิเคราะห์กันว่าเป็นแบบนู้นแบบนี้แล้วก็เอาเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูพร้อมกันดีกว่า ก็จะมีเป็น2 MV ก็จะเป็น Side A กับ Side B นั่นเองนะคะ เราก็จะเริ่มดู Side A ก่อน โอ๊ยแต่บอกแป๊บนึง ชอบตอน teaser อะชอบ teaser มาก teaser แบบ เสียงไม่เหมือนนะแบบแกมันดูแบบหลอนๆแบบหลอนๆเยือกๆเย็นๆฉันพูดไม่ถูกฉันชอบอะไรอย่างงี้มากเพราะว่าเราค่อนข้างชอบอะอย่างที่ชอบมากๆแบบเนี้ยเพลงสไตล์นี้ก็จะเป็นแบบของ Red Velvet ก็จะเป็นแบบ Bad Boy Psycho อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบ หลอนหน่อยๆอ่อนๆแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่หลอนมากแต่แบบฟังแล้วมันดูแบบลึกลับลึกลับชอบอะไรอย่างงี้นะคะ มาพร้อมแล้ว MV ก็ค่อนข้างยาวนะ Ditto ขึ้นละ เปิดลังมามีกระต่าย ปัดฝุ่นหน่อย ก็ยังคงคอนเซปต์เป็นซีดีเทป ว้ายเจ้าเหมียวน่ารักอ่ะ อันเนี้ย อะไรอ่ะ มินจีสวยมาก แกดนตรีเริ่มลึกลับลึกลับหน่อย ดนตรีเหมือนเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนเริ่มนะ intro วายน้องใส่เสื้อคลุมเหมือนฉันเลยวันนี้ แต่เราถอดออกแล้วนะคะ โอ้ยหลบหลบหลบกล้องหลบกล้องหรือตามเพื่อนเป็นไง วาย นี่ไง อุ้ย
Stay in the middle, like you a little.
อุ้ยตาย
Don't want no riddle. 말해줘, say it back, oh say it ditto. 아침은 너무 멀어서 say it ditto.
มาเรากำลังจะกัดกันค่ะทุกคน อย่ามากัดกันตอนนี้ลูก
훌쩍 커버렸어 함께한 기억처럼 널 보는 내 마음은 어느새 여름 지나가리를 기다렸지 all this time. Do you want somebody like I want somebody?
MV ก็จะมีความ เก่าๆเป็นแบบ 4:3 สัดส่วน 4:3
날 보고는 속지만 Do you think of me now?
ซึ่งฉันชอบมาก
Yeah, all the time, yeah, all the time. I got no time to lose. 내 길었던 하루 난 보고 싶어. 라따따딴 울린 심장.
น่ารัก
I got nothing to lose.
เออ แต่ว่าท่าก็จะแบบง่ายกว่าเพลงแรกๆ
울린 심장.
เนี่ยแกช่วงเนี้ยคือแบบ มีแต่คนบอกว่าเป็นการลำ คนในขาที่6อะไรอย่างเงี้ย แต่ MV น่าจะไม่ใช่เราดูละ
Say it back, oh say it ditto. 아침은 너무 멀어서 say it ditto. I don't want to walk in this middle. 다 아는 건 아니어도 I don't know.
จะเป็นโมเมนต์เพื่อนส่วนใหญ่เลย
I want you so, want you so, say it ditto. Not just anybody.
นี่
너를 상상했지.
น่ารัก
항상 다 있던 처음 느낌 그대로 난 기다렸지. All this time I got nothing to lose. 널 좋아한다고. 라따따따 울린 심장.
เพลงนี้ก็จะเหมือนไม่มีท่อนฮุกปะ
Stay in the middle.
หรือแบบจะแบบฟังไปเรื่อยๆแต่ฉันชอบแต่ว่าจะเหมือนไม่มีท่อนฮุก
말해줘 say it.
เฮ้ยใช้คำว่าฉันอะแต่เราชอบนะทุกคน
아침은 너무 멀어서 say it ditto. I don't want to walk in
แมวสองรอบแล้ว
다 아는 건 아니어도 I don't know. 말해줘 say it.
เขียนเพื่อเออเป็นไรอุบัติเหตุเหรอ
I want you so, want you so, say it ditto.
แต่ไม่เห็นมีฉากนะ ไม่เอาไม่เอาแม่ดูทำคลิปอยู่ มีกวาง หน้าเหมือนไอ้ไว้เลย ทุกคนตอนนี้หมากำลังจะกัดกันแรงมากเลย ทำร้ายเราเกินไป ทาเล็บหนึ่งข้าง อ่ะแล้วเมื่อกี้ เพื่อนเขียนเฟือกให้นี่ อะไรอ่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ อุ้ยอย่าเพิ่งกัดกัน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ่ะแล้วก้างมันเอ้า วายแรงอ่ะ ผู้หญิง มินจี และมินจีลบ อ่ะจบเลย เอา คืองงเด้ เอา แกคือ อ่านในทวิตเตอร์มาก็คือว่าลึกลับแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะลึกลับขนาดนี้ไง นึกออกใช่ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะพร้อมกันนะคะกับ side B แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวจะวุบมาใหม่บึ๊บ
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ อุ๊บโอเค อุ้ยอยู่ปะเนี่ย เอ้ย ไม่ได้ดิอึ๊บ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บโอ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเปิด side B แล้วที่สำคัญคือเราจะยังผมสั้นไม่ได้เพราะเราอยากเป็นแก๊ง NewJeans เราเป็นน้องด้วยผมผีไงทุกคน งงเลยงงด้วย โอเคค่ะเราจะเริ่มดู side B กันพร้อมๆกัน หนึ่งเอาคะแนนก่อนหนึ่งสองสาม มันชอบเสียงมากและนี่คืออันนี้มาจาก teaser เลยถูกไหม teaser เลย วิ่งเอาวิ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก แกอันนี้คืออยากรู้ว่าเดี๋ยวนะ มันแบบเป็น feel แบบ ผี NewJeans หรือว่าเป็นแบบเพื่อนในจินตนาการเหมือนแบบฟังเพลง NewJeans แล้วก็แบบเหมือน NewJeans อยู่ข้างเราอย่างงี้ไหมหรือยังไง
날 보고 웃었지만 Do you think about me now? Yeah, all the
ยืนคนเดียวอ่ะ
all the time. I got no
แล้วก็ถ่ายพระเอก
길었던 하루 난 보고 싶어
ลาจาจาจา
울린 심장
ฉันว่าเท่านี้แหละแก
I got nothing to
To
lose. 널 좋아한다고
ว้าวว้าวลาจาจาจาอูลิชิจาลาจาจาจา I don't want to stay in the middle.
ว้ายฮันนี่
Don't want no riddle. 말해줘 say
แฮรินน่ารักกันเหนียวเหนียว
아침은 너무 멀어서 say it ditto. I don't
Want to
walk in this middle.
เนี่ย
아는 건 아니어도 바라던 대로 말해줘 say it back. I'll say it ditto. I want you so want you so say it ditto.
แกมีแต่คำว่าอึ้งงง
Just me body 너를 상상했지. 항상 다 있던 처음 느낌 그대로 난 기다렸지. All this time I got nothing
เช้านี้คือท่อนฮุก
널 좋아
หรือเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เขาว่ากันจริงๆอู้ถ้าจริงคือทำ MV ขนลุกเลยนะ MV ขนลุกโอเค ว้านี่ไง กล้องแตก
Like you don't want no riddle. 말해줘 say it.
ทีวีไม่มีอะไรขึ้นเลย
아침은 너무 멀어서 say it ditto. I don't
ห้าคนยืนมองแต่พอหันหลังมาไม่มี
말해줘 say it back. I'll say it ditto.
คนโทรมาแล้วใครโทรมา
Want you so say it
และเศร้าเลยนะ กวางเมื่อกี้เราก็เจอกวางในวีที่แล้ว อุ้ยหรือวีเล่นแบบน้องขิดจริงๆหรอแบบน้องน้องขิดแล้วก็แบบเพื่อนเจออย่างนี้หรอ มันยังไงสิ มันก็จะเป็นฉากแรกใน Side A แกฉันว่าใช่ไม่งั้นซีดีจะไม่ขึ้นคลิปสิถ้าไม่มีตัวตนจริง อันนี้ก็เพลงเศร้าๆ intro แบบเศร้าๆแบบทำนองเศร้าๆ backtrack เศร้าๆโอเคฉันเริ่มเข้าใจเรื่องแล้ว เอ้า เอาจบเลย เป็นเครดิต NewJeans Why อุ้ย ขนลุกว่ะ ทุกคนอาจจะแบบว่า อาจจะไม่ได้ถึงเป็น reaction อาจจะแบบเหมือนดูพร้อมๆกันแล้วก็งงว่าเอ้า ส่วนนี้เอ้า แล้วก็เอ้า ยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ MV อ่ะ จะมีสอง side ใช่ไหม คือ side A ก็จะเห็นแบบก็จะเห็นน้องอยู่กับเพื่อน ตัวจะเป็นตัวนางเอกเราจะเรียกว่าตัวนางเอก นางเอกก็จะอยู่กับเพื่อน อยู่ไปเลย อยู่ทั้งคลิปเลย ก็จะมีเพื่อนมานู่นนี่นั่น แต่พอมาท้ายๆ อ๋อ แต่ก่อนที่จะไปนี่ก็จะมีแบบเป็นผู้ชายคนหนึ่งก็จะเป็นพระเอกมี ก็จะแบบคอยมอง เออ คนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้พอมาท้ายๆปุ๊บ ก็จะเป็นแบบ เพื่อนหาย คนก็งงมองว่า อ้าว อะไรอะ อะไรอย่างเงี้ย แบบ ยืนถ่ายรูปคนเดียว ทำอะไรคนเดียว คุยคนเดียว นั่งคนเดียว เดินคนเดียว ถือคลิปกลางยิมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคลิปยิมน่าจะมีจริง แต่ว่าเอาฉากอื่นที่แบบ เหมือนฉากวิ่งก็ยืนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วฉากที่เป็นร่ม เพื่อนกลาง ตัวเองกลางร่มเดินออกไป แล้วเพื่อนก็ยืนงงแบบ ฮะ อะไรอย่างเงี้ย สงสัยแบบ เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วมันก็แบบ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเหมือนว่าฟังเพลง NewJeans เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าทำเป็นของขวัญใช่ไหม ก็อาจจะแบบฟังเพลง NewJeans เหมือนเราฟัง NewJeans แบบ attention อยู่แล้วเราก็แบบรู้สึกว่า NewJeans มันแบบ เอ๊ะ ข้างเราแบบ attention ข้างเรามาเต้น attention อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาดู อ๋อ กิมมิกมันเยอะแล้ว คือที่อ่านมาก็คือเหมือนเขาก็พูดถูกนะว่าแบบ NewJeans เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า แล้วเพื่อนก็เลยแบบว่า เพื่อนก็เลยเจอคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือน NewJeans คิดแล้ว แล้วคนก็เลยมองแบบ อะไร ทำอะไรคนเดียว เป็นอะไรแบบ ถือกล้องคนเดียว กินข้าวคนเดียว กินก๋วยเตี๋ยวคนเดียว อะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจมากเลยอะ คือแบบ ไม่คิดว่าเขาจะทำ MV ออกมาแบบนี้แล้ว คือมันเป็นโทนนักเรียน มันดูแบบขนลุก มันมีความขลังอะ แบบแปลกๆ มันแปลกๆเลยว่า เรื่องเกี่ยวกับโรงเรียน อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ชอบ รู้สึกดี แต่ว่าคือ มันจะมีเป็นกวางกับแมวที่เราจะเห็นกันสองอย่างนี้เลย ก็คือจะมีกวางกับแมวเหมือนเป็น keyword แต่ก็ต้องดูความหมายอีกทีนึง แต่ว่าแมวดำก็น่าจะเป็นเหมือนแมวบ้านเราก็คือแบบ โชคไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แมวโชคไม่ดีประมาณนั้น แต่ก็คือแบบจะมีฉากที่ขนลุกนะ ก็จะเป็นฉากที่ตัวเอกเห็นว่าเพื่อนน่ะเขียนเฝือกให้อ่ะ แบบสมมติเขียนเฝือก แต่พอมาดูอ้าวไม่มีเฝือก เอ้ย ไม่มีอะไรที่เฝือก ต้องพูดอย่างงี้ ไม่มีอะไรที่เฝือกเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบ มันขนลุกดีอ่ะ มันแปลกใหม่ เราก็งงๆว่าเอออะไรรู้เอ้ยเอ้ยอะไรเงี้ยเราแบบเหมือนค่อยๆมาติงๆเอาเองว่ามันรู้สึกไงอะไรเงี้ย เออแล้วก็มีฉากกล้องแตกด้วยแตกแบบละเอียดยิบเลย แต่ว่าตอนจบก็คือ อยู่ดีๆก็ดูคลิปอยู่พอดูคลิปปุ๊บแล้วก็เปิดประตูมาต่อเหมือน คือจะเรียกว่าอะไรเหมือนวนลูปหรอจะแบบ คือตอนเราไม่ดูคลิปเราเหมือนเราแบบเราออกมาได้แล้วเหมือนเอาเป็นเราอะถ้าเป็นเราเราก็แบบเออเราออกมาได้แล้วพอเราดูคลิปอีกรอบนึงปุ๊บ แล้วนางเอก MV ก็ไปเจอเพื่อนที่เปิดประตูเข้ามาใหม่อีกรอบนึงแล้วก็เห็นตัวเอง เดินถือกล้องมาอีกก็รู้สึกแบบ หรือกำลังนึกเฉยๆหรือว่าพอเห็นปุ๊บก็เลยกลับไปรูปเดิมก็แบบเห็นเพื่อนต่ออีกเอาอีกทายอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยงงๆอะสิว่าจะเป็นยังไงต่อ อาจจะต้องรอดู MV เพลงหน้าไหมหรือว่ามันจบแค่นี้แบบให้เราเป็นปริศนาไปเปิดว่าแบบ เราจะคิดอะไร อีกคนนึงจะคิดอะไรแล้วเรามา discuss กันเรามาลองคุยกันว่าเอ๊ะมันเป็นประมาณไหนโทนไหนอะไรอย่างเงี้ยเออน่าสนใจนะ ทำดีมากเลยมีจริงๆทำดีมากเลยอะงงอะ คือเรารู้ว่าเขาทำงานดีทำงานเก่งด้วยแต่แบบ คือเราไม่รู้เขาจะทำออกมาได้แบบมีลูกเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบมานั่งคิดๆรายละเอียดเก็บย่อยกันอะไรอย่างเงี้ยเก่งมาก โอ้ยตายแล้วน้องสวยมากทุกคนเลยอะคืออาจจะไม่ได้พูดครบเลยว่าแบบฉากไหนเป็นใครเพราะว่าตอนนี้กำลังสนใจเนื้อหามากๆนะคะทุกคนแบบเนื้อหามันน่าสนใจแบบ แล้วคนนี้จะเป็นยังไงอะไรยังไงแบบดูต่อดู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 เออมันแบบ แต่ดีหมดเลย5คนดีหมดนะคะทั้งน้องแดเนียลไฮอินแฮรินมินจีแล้วก็ฮันนี่เราชอบมากนะคะและที่นี้ก็คืออะไร เราตอนแรกเราก็แบบว่าเป็นแม่น้องกาลัมอันนี้ขอพูดนะเราเป็นแม่น้องกาลัมแล้วแบบเอ๊ะ กาลัมไหมจ้าคนที่6อ๋อไม่ใช่ก็คือเขาเป็นนักแสดงรับเชิญจริงๆแบบว่ามาเป็นแบบตัวสร้างสีสันให้กับ MV นะคะก็เป็นรูปเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะว่าจริงๆ MV K-pop เราไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นแบบว่ามาเลยเป็นไอดอลเองเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีพระเอกด้วยแต่อันนี้มีพระเอกอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นนักแสดงทั้งคู่เลยเออ ก็เก๋อะคือทำดีอะรอบเนี้ยคือ รอบที่แล้วก็มีลูกเล่นแต่รอบที่แล้วจะเป็น feel แบบว่า วัยรุ่นกว่านี้แบบวัยรุ่นแบบวัยรุ่นที่เริ่มไปใช้ชีวิตแบบว่าในสังคมปาร์ตี้และอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นแบบว่า อยู่ในโรงเรียนอยู่นะจ๊ะแล้วแบบเป็นเรื่องแบบหลอนๆแบบขนลุกหน่อยๆแบบว่าเออเพื่อนเราแบบไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออน่าสนใจ ทำออกมาได้ดีเลย โอ้ยดีอะไม่รู้จะติอะไรไม่มีอะไรให้ติไงเออแต่อาจจะพูดงงๆไปบ้างนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า คือเราอะดูแล้วเราชอบอะไรแบบเนี้ยอยู่แล้วเราชอบเสพงานอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันมีลูกเล่นมันมีแบบ history mystery <laughs> อะไรให้เราแบบค้นหาแล้วชอบ mystery นะคะไม่ใช่ history <laughs> เออ น่าสนใจอะ แล้วจบแล้วเขาฉันอยากดูอีก มี side C อีกไหม มีอีกมีเรื่อยๆ เป็นแบบตอนตอนดีมาก นะคะ ก็ทุกคนก็ต้องไปปั่นให้น้องกันด้วย ช่วยให้น้องอีกคือน้องอะยอดทุกอย่างดีมากเลยอะเราแบบเราทึ่งมากเราชอบมากที่แบบ เด็กแบบ แก๊งนมผงมาจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยคืนนี้ก็แชร์ลง story แบบนมผงมาเนี่ยแล้วมาจริงอะมาดีด้วยอะ ปลื้มใจอะ โอเค แกทุกคนนะคะ ฝาก เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเราจนถึงตอนนี้แล้วเพราะว่ารู้สึกแล้วค่อนข้างยาวจริงๆนะคะ แล้วก็ขออภัยนะคะที่หายไปนาน เพราะว่าเราอ่ะจะมีแบบช่วงเอาจริงๆอะถ้าสมมติเราได้ลงแคปคลิป เพลง Beautiful Christmas อะเราก็จะบอกเหตุผลไปแล้วว่าเราเป็นอะไรแต่ทีนี้ก็คือจะบอกว่าเราอะติดงานเยอะมากมันเป็นงานแบบงานที่เราต้องทำจบปี2เทอม1แล้วเราก็แบบมันเยอะมันยุ่งเราแบบไม่มีเวลามาทำจริงๆ สมมติเรามีเวลาจริงๆอะคือคลิปอะเราจะได้ดูอีกทีนึงอะแล้วคือเราเห็น MV แล้วใช่ปะแต่ว่า MV ถ้าเราจะมาทำจริงๆอะ7วันอะสมมติ7วันเลยนะ7วันขั้นต่ำที่แบบว่า MV ปล่อยแล้ว7วันแล้วถึงได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันนานเกินแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบตัดสินใจอ่ะไม่ทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราแบบคิดถึงทุกคนมากๆนะคะ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนชอบทำคลิปแล้วเราหายไปเลยเราก็เราตัวเองเราก็รู้สึกหายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ค่ะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกันเป็นกำลังใจให้น้องๆ5คนด้วย เราจะทำให้วงเราใหญ่ยิ่งขึ้น บันนี่ทุกคนจะทำให้วงใหญ่ยิ่งขึ้นแก๊งน้องของเราจะต้องเป็นที่หนึ่งนะคะอุ้ยแรงเกินเจเจโอเคบ๊ายบายนะคะทุกคน